เรียกว่าของจริง
โอ้โห โอ้โหฟาดโดนกล้องอีกโอ้โหทีละตัวสงสัยจะสู้ไม่ได้ เอามาทั้งถุงเลยแล้วกันนี่ เราจะจัดการสกิบิดี้และคาเมล่าด้วยลูกบอลหมาครับ
เอ็นลุยจ้า
นี่ก็คือโมเดลทั้งหมดของเจ้าเปานะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับเพื่อนๆ
สวัสดีครับวันนี้เราจะเล่นสกิบิดี้ต่อสู้กับไซเรนเฮด
ฮะ วันนี้ว่ายังไงนะ
ต่อสู้กับสกิบิดี้ต่อสู้กับไซเรนเฮด
สกิบิดี้ต่อสู้กับไซเรนเฮดเหรอเฮ้ยเดี๋ยว ทำไมเจ้าเปากลายเป็นน้องหมาแล้วเฮ้ย อ้าวโถเอ้ยพ่อก็นึกว่าอันเนี้ยคือเจ้าเปาครับก็คือวันนี้เราอ่ะจะเอาโมเดลของเรามารวมกันครับซึ่งจะมีการต่อสู้กันระหว่างฝั่งอะไรกับฝั่งอะไรนะเจ้าเปา
ไซเรนเฮดกับน้องหมา
ไซเรนเฮดกับน้องหมาอ้าวแล้วน้องหมามีตัวเดียวจะสู้ได้เหรอ นี่แต่ว่าเพื่อนๆดูที่กองที่มีอยู่นั้น
ตัวใหม่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ้าเปาเพิ่งจะได้ตัวใหม่มาเพื่อนๆอันนี้เห็นไหม เฮ้ยนี่มันตัวอะไรเนี่ย
ตื้อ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 
มันคือสกิบิดี้แต่ว่าทำไมมีขาล่ะคือวันนี้นะพวกเรา อะเหล่าสกิบิดี้คาเมล่าสปีกเกอร์และทีวีแมนครับจะมาต่อสู้กับไซเรนเฮด
แคทขอต่อสู้คนแรกนี่
โอเคนั่นคือตัวแรกที่เราจะจัดการนะ
ดูนะทุกคนติ๊กตูม
โอ้โห เดี๋ยวเฮ้ย นี่หมาตัวนี้นี่มันพลังขนาดนี้เลยเหรอ โอ้ ใช่ฉันน่ะมีพลังเยอะที่สุดแล้วโอ้โอ้โอ้คือเนี่ยอันนี้จะเป็นเหล่าสกิบิดี้นะกองทัพสกิบิดี้ของเจ้าเปานะส่วนเดี๋ยววันนี้ดูกองทัพของคุณพ่อบ้างนะครับ ต่อไปก็จะเป็นกองทัพของคุณพ่อบ้างครับ กองทัพของพ่อเดี๋ยวขอแนะนำกองทัพฉันก่อนวันนั้นฉันแนะนำกองทัพนายไปแล้ว
เฮ้ยพี่น้อง
เดี๋ยวฉันจะเป็นคนแนะนำเองฉันคือไซเรนเฮดตาเดียวในตัวแรกของฉันเป็นไซเรนเฮดตา
Okay.
ตอนนี้ไอ้หัว
เดียว ฝาแฝดของฉันฉันมีอยู่2 คนนะ
อ๋อรู้แล้วเอาแค่หนวดเดียวก็กระเด็นไปนอกโลก
Okay.
ฮะนี่ใช้แค่หนวดเจ้าก็จัดการไซเรนเฮดข้าได้แล้วหรือยังไง
คอยดูนะติ๊กตูม
โอเค ฮะ แค่หายใจรถนี่กระเด็นไปยันนู่นเลยครับเพื่อนๆ โห นี่มันอะไรกันเนี่ยแล้วเราจะสู้ได้ไหมเนี่ยโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปตามเพื่อนมาต่อ โอเคไซเรนเฮดหัวจราจรฉันก็มาด้วย
นี่ยิ่งง่ายกว่าเดิมอีก
ทำยังไงล่ะเขาเนี้ย
ดูนะ
โห เป่าเบาๆดูกระเด็นไปทีสองตัวเลยครับ โอ้ งั้นเราสงสัยจะไม่พอละเดี๋ยวเราเอาตัวอื่นมาเพิ่มได้
Okay.
ไซเรนเฮดหัวเฟรนช์ฟราย
แค่นี้ง่ายกว่าเดิมอีก
ฮะง่ายกว่าเดิมอีกแล้วอ่ะทำยังไง
ดูนะบอกเอาบอสมาเลยแล้วก็เอาขนแตะ
ฮะ แค่ขนแตะนี่สกิบิดี้กระเด็นไปถึงนู่นเลย ไม่ได้ละงั้นเราจะต้องเอาตัวอื่นมาเพิ่มอีกแล้วหัวหน้าฝั่งเราเลย <laughs> ไซเรนเฮดตัวธรรมดา
นี่ ใช่ หางวาด
โอ้โห นี่หางฟาดนี่ก็กระเด็นนอนหมอบไปเลยนี่เหรอ ได้ งั้นพอแล้วเอามาทีละตัวสงสัยจะสู้ไม่ได้ เอามาทั้งถุงเลยแล้วกันนี่ <laughs> ดูฉันมาทั้งถุงเลยคราวนี้ดูฉันมีอาวุธด้วยนะ แทง เฮ้ย แทงไม่เข้าเพื่อนๆโอ้โห
นี่ดีกว่าเยอะ
เดี๋ยวนี่คือ ขนาดเมื่อกี้หายใจยังกระเด็นนี่ไปเอาดาบเดอะฮักมา แล้วฉันจะสู้ได้ไหมเนี่ย
นี่คือเรื่องของจริง
โอ้โห ฟาดโดนกล้องอีกโอ้โห โอเคไหมเดี๋ยวฉันต้องจับขบวนทัพของฉันก่อนนายตั้งขบวนทัพของนายเลย
Okay.
โอ้โห เอาน้องหมาเยอะนี่งั้นเจอรถถังของฉันเลยยิงตี โอ้โห เจ้าไม่มีโล่เจ้าสู้ไม่ได้หรอกยิงตุ้ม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  <laughs> บอกแล้วทำไมมีโล่ละฉันยิงระเบิดหมดละ
จอมตอเลย
<laughs> มีโล่อีกเหรอเดี๋ยวเรายิงตุ้ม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 โอ้โห มีฟันสับสับไปเลย อะไรกันเนี่ย
เอ้ยทุกคนมากินหมูย่างกันหน่อย
โอเคไม่ใช่ฉันไม่ใช่หมูย่างเอาใส่กระทะเลย โอเคกินหมาย่างไปเลยแล้วกัน
กิบิกิบิชิง
เฮ้อ
กิบิกิบิชิง
เฮ้อ อะไรกันเนี่ยนี่ขนาดยังไม่ตั้งฐานทัพอะ ถูกจัดการไปหมดเลย ฉันรู้แล้วว่าจะต้องทำยังไงพวกเรา
Okay.
รวมตัวกันให้ยาวที่สุด แล้วเดี๋ยวเรามีแผนลับแล้ว เรานอนอยู่ตรงนี้เลยนะ
ส่งพัสดุที่ใหญ่ที่สุด
พร้อมแล้วนะเตรียมตัวพวกเราลุย เรียบร้อย เหลือฉันตัวเดียว โอ้ ยตายดีกว่า
ส่งพัสดุ
เดี๋ยวอันนี้คืออะไรเนี่ย นี่มันหมาเหรอ ใช่ไหมห้อง
ส่งพัสดุ
เดี๋ยวเราจะเอามาเรียงกันให้เพื่อนๆดูนะว่าจะต่อกันได้ยาวแค่ไหนโอเคไหม
Okay.
โอเค อันนี้ตระกูลไซเรนเฮดนะครับ รอล้อมไปแล้วเดี๋ยวดูเดี๋ยวตระกูลที่เราจะเรียงถัดมาจะเป็นตระกูลพวกสปีกเกอร์แมน ตระกูลของทีวีแมนครับไล่ไปเลยครับ ตังตัง ตังตัง ตังตัง
จะมาน้อย
Cameraman ก็ยังไม่หมดนะ นี่ Cameraman ต่ออีกแถวหนึ่งแล้วกันตรงนี้ตังตัง ลงเป็นแถวสุดท้ายครับซึ่งจะเป็นเหล่าสกิบิดี้ครับ ตะลุงมาก่อนเลยสกิบิดี้ไล่มาเลยนะเอาตัวสีขาวมาก่อนนะครับ
เอาได้แล้ว โอเคแล้วทุกคนที่ไม่พูด
อันนี้ตัวใหม่ของเจ้าเปาเนาะ ยังมีอีก เฮ้ยเปาแต่ว่านอกจากสกิบิดี้พวกนี้แล้วอะ เราอะยังมีที่เป็นเลโก้สกิบิดี้นะ มาเอามารวมกันให้หมดเลย เลยครับนี่ไททันครับ Cameraman ครับ
ไม่แข็ง
แล้วก็ยังมีนี่ไททันคาเมล่าครับ3หัวเลย นี่ครับ
เป็นอโนดอุบัติเหตุ
อุบัติเหตุอะไรอุบัติเหตุตัวนี้ก็เกิดการต่อสู้มาครับแขนขาดไปข้างหนึ่ง
เหมือนกันปืนหายเฉยๆอันนี้ไม่รู้
อ๋อนี่มีไททันสปีกเกอร์นะ สไปเดอร์สกิบิดี้ครับ
จะมีตัวเล็กอีกนะคาเมล่า
อ๋อยังมีตัวไหนอีกสปีกเกอร์แมน สกิบิดี้แบบมีปืนครับจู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 ไม่มีที่อยู่แล้วเนี่ยเต็มไปหมด <laughs> โอเคครับแล้วก็สกิบิดี้ตัวนี้นะ เอ้ยมี boombox ด้วยนี่มี boombox โอเคแถวนี้แล้วกัน
หาช่องคาเมล่ามี
ใช่แล้วก็นี่ มาเป็นตัวทีวีแมนครับมีปืนด้วยนะอันนี้ปืนยิงได้นะเพื่อนๆนี่ อุ้ยตัวนี้โหดมากเลยนะนี่มีฟันเลื่อยด้วย แล้วก็มีสกิบิดี้สีทอง ของเราอะไม่พอถ่ายแล้วนะเพื่อนๆเพราะว่าเราถอยมาหุย คาเมล่าเขาควายครับ
ไม่ใช่คาเมล่ามีไรเฟิลด้วย
โอ้มีปืนไรเฟิลด้วยนะ อันนี้แล้วก็สกิบิดี้ครับ โอ้ยหน้าตาซะน่ากลัวแต่ตัวนิดเดียว หมดหรือยัง นี่ก็คือโมเดลทั้งหมดของเจ้าเปานะครับเพื่อนๆซึ่งก็ รวมๆแล้วก็น่าจะตก100ตัวได้คือโมเดลทั้งหมดของเจ้าเปานะดูเพื่อนๆแบบโอ้โห เยอะมากอะ เนี่ยเดี๋ยวไล่ให้ดูนะตั้งแต่แถวบนก่อนเลยนะ นี่แถวบนนะครับนี่ไล่ไปเลยถึง โอ้ นี่ แล้วก็ไล่ลงมาแถวถัดมาครับนี่ มีทั้งไซเรนเฮดทั้งสกิบิดี้นะครับ นี่โอ้ อ๋อแล้วมี Power Ranger มาไงเนี่ย นี่แล้วก็แถวนี้ครับดู โอ้ เยอะจริงๆนะเพื่อนๆนี่อันนี้ฝั่งนี้จะเป็น Skibidi นะครับ นะ ก็จะเป็นเหล่า Skibidi ทั้งหมดครับ แล้วก็มี มาร์คไรเดอร์มายังไงอีกแล้วเนี่ย ครับก็ยังมีแถวล่างนะครับที่เป็นเลโก้ Skibidi นะ นี่เพื่อนๆน่าจะติดตามเจ้าเปาทุกคลิปนะเพื่อนๆจะได้ดูการรีวิวของทุกตัวไปหมดเรียบร้อยโอเคนะครับเจ้าเปาครับอ่ะฝากบอกเพื่อนๆว่า
กดไลค์กดแชร์ช่อง paostory ด้วยนะบ๊ายบาย
โอเคครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่อง pao story ด้วยนะนี่ยังไม่รวมพวกโมเดล The Hulk นะกับไดโนเสาร์ <laughs> ถ้าเอามารวมกันนี้ไม่ต้องพูดถึงนะเพื่อนๆ